ครับ อาจารย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์หยกเลยเนาะ
ครับผม ยังจำผมได้อยู่ดี
<laughs> เมมไว้อยู่ เมมไว้อยู่ แต่ว่าอัน เมมชื่อไว้อยู่ แต่ว่าอัน คิดบ่ออกล่าสุดตัวไหนบุ
หมอว่าดีผมพูดไปหมอลงแต่ผมไม่ว่าอะไรกัน
ครับผม เป็นเลขเพื่อนบ้านมาครับผม
ครับ เลขเพื่อนบ้าน
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนนะครับเนาะ เป็นไงครับอาจารย์ อันงวดผ่านเขาว่ามีโชคบ่ครับผม
ครับ เขา 18 มันเขา 18
โอ้ เขา 18 เนาะนะครับ
มันก็ลงอาทิตย์หนึ่งสามเที่ย มันก็สิเข้าอยู่สองเที่ย แต่เลขวิ่งเนี่ยมันบ่พลาดจักเทื่อนะครับ
ครับ
แล้วลงอยู่สองช่อง
โดนเลยเนาะอาจารย์ บ่ได้ผมจักเดือนเหรอ
ผมบ่ทันได้ลง ผมโทรไปยามใด อันหมอรวยกันบ่ค่อยว่างนะ
โอ้ บ่ค่อยว่างเนาะครับเนาะ
ก็เข้าใจอยู่
นี่จะเมมไว้เนาะ มันก็ว่าครับเลขลาวมันหลายอาจารย์เนาะ แต่ก็ช่วงนี้ยากพอจักหน่อย
มันชอบ เลขตัวไหนดังมันชอบบ่ออกคือเลขไทยเหรอเนี่ยครับ
เจ๊เดียวนี่บ่
แม่น
<laughs> แม่นอยู่ เลขบ่งามดอกเลขลาวครับผม
จังหวะนั้นหันมันได้ มันเด่น 6 มัน 6 ก็อยู่ไปซ้ำ
13 เนาะครับ เอาอาจารย์หยกกันก็มาแบ่งปันหมอรวยนะครับ ครั้งแรกบ่ครับเนี่ย
ครั้งแรกครับผม
โอ้ เสร็จแล้วเขาแบ่งกันไว้ แต่ว่าถ้าได้ลงช่องเทียเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมก็ยินดีรับทุกอาจารย์แหละครับผม หมอรวยก็ได้ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ มันก็บางทีก็ยากๆหน่อยเนาะ
แม่น มันพอมีคนป่วยในบ้านมันก็สิ
ครับ
โอ้ย เหนื่อยใจทั้งเหนื่อยกายเนาะครับ
โอ้ย เมื่อวานนี่ลงให้อาจารย์อีทก็ตกเล่นรูดเพิ่นพุ่นแล้ว ลืม <laughs> เอฟซีถามแซวอะไร เอ้า พอเลขรูดคือว่ามีตัวรูด
ครับ คนในครอบครัวป่วยนี่ โอ้ มันสุดยอดเลยนะครับ
โอ้ย พอหังหนักครับ 86 ปีแล้วเนี่ย
คิดนำนอนก็บ่หลับ
เออ แม่นครับ นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นดอก หมอรวยกัน เรื่องเฮ็ดคลิป เรื่องแล่นกฐิน กฐินก็บ่ไปก็บ่ได้ เพราะว่า
แม่น แต่ว่ายอดกฐินของผมมันแบบไปตรงของเงินแม่เขียวน้อยบัดนี้
ครับ
แต่ยอดกฐินของแม่เขียวน้อยมันไปตรงมาตรงของผม
ว่าเป็นหยังครับ เนาะ เลขมันก็สามารถตรงกันได้ทุกคนล่ะ บางคนมันก็ว่า โอ้ เลขอันนี้ไปตรงแม่อาจารย์นั่น อาจารย์นี่ตรงอาจารย์นั่น โอ้ย มันบอกว่าได้ดอกครับ เลขบ่มีไผสัมปทานไว้เนาะ <laughs> บางคนก็จ่มไม่ได้ มีคนชนก็จ่มไป เอ้ย เลขหมอรวยไปตรงกับอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ซั่นน่ะ
เลข 60 แต่มันบ่ออกมื้อนี้มันสิมาไทยทันทีเลยเด้
แม่นบ่ครับ เพราะว่าหยังว่าแต่อัน มันก็แนวเว้ายากเนาะ เลขเนาะ มันก็คำนวณ เลขมันเข้ามันก็ต้องไปนำกันทางเดียวกันบ่ล่ะครับ เลขมันสิเข้าเนาะ
แม่น แม่น
หรือมาทางเดียวกันบ่เข้าก็มีนะ เออ มันก็มีหลายอย่างนะครับ
แต่ของผมมันก็สิหลายตัวแน่เด้อ เพราะว่า
ประมาณจักคู่ครับ
บางทีมันก็ได้แปด บางทีมันก็ได้ 10 จังซี่นะ
เดี๋ยวพยายามวงให้กันแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ คัดตัวเด่นๆ นะครับเนี่ย
ผมตั้งหลักหน่วยหลัก 10 ไปเรียบร้อยแล้ว
เอาลองเบิ่งครับ มา มีตัวไหนนะครับอาจารย์
เลขเด่นมี 1 มี 6 มี 0 มี 5
มีตัวไหนอีกครับผม
บัดนี้สองตัวครับ สองตัว
สองตัวตัดเลยเนาะ
ครับผม สองตัว
บนล่างป่ะครับเนี่ย
บนล่างครับผม
บนล่างเนาะ นำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าบ่ต้องกลับ
ครับผม ขอเรียกว่ากลับมาครับชุดเนี่ย
ผมลง ผมบ่เคยให้กลับครับผม
โอ้ เยี่ยมเลยครับ เพราะว่ามันหลายตัวแต่ว่าบ่ได้กลับ เอฟซีมักอยู่เด้
ผมตั้งหลักหน่วยหลัก 10 ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม เริ่มเลยครับผม
มี 50
50
60
60
แล้วก็ 41
41
42
42
51
51
52
52
แล้วก็ 61
61
62
62
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันแปดหางเองตัวเนี่ย แม่นบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดอาจารย์
เอาแปด เอาสัก 10 หางเนาะ เอาอัน 46 กันไว้นำเนี่ย
46 ครับผม
46 กับ 53 ก็แล้วกัน แต่ว่ามันบ่เด่นดอก แต่ว่ากันไว้ซื่อ
ครับผม
แต่เลขมันเด่น มันสิเด่นเลข 1 กับเลข 0 นะครับ
อาจารย์ผมวงตัวไหน
วง 60 กับ 50 นะครับผม
60 กับ 50 เนาะ
แต่ว่า 60 ผมว่าคันบ่มามื้อนี้ วันที่ 16 มาเนี่ย
ระวังกันเนาะครับ ระวังเลยเนาะ
ระวังเลยบ่เลขตัวนี้
อาจารย์ไทยก็ได้อยู่เนาะ ไทยก็เด่นอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม เลขไทยผมส่วนมากมัน แต่ว่านั่นผมให้ 47 เนาะ มันออก 46 ไทยกับลาวนี่มันสิคล้ายๆ กันนะครับ มันสิบิดออกตัวหนึ่ง
ครับผม
จังหวะมันหันในเด่น 6 6 กับ 6 สุอย่าง
ครับ
มันก็ไม่ได้ 7 อีก
<laughs>
สังเกตเบิ่งมันสิบิดออกตัวหนึ่ง เพราะก็บ่ฮู้ว่าด้วยเหตุผลอีหยัง
ครับผม นะครับ ก็
เมื่อที่มันเนี่ย มันสิมา 6 ได้บัดนี้
ย่านไปไทยนำครับ ไทยผมก็ซื้อ
มันนำก้น
ผมว่าเป็นหยังครับ ผมซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
แม่นบ่
ซื้อไว้สองใบแล้ว เออ 06
สังเกตเบิ่งได้นี่ มันสิมานำก้นทีหลัง
ครับผม
แต่ว่าเลขติดกันผมมันมี 1 มี 6 มี 0 มี 5 เนาะ เลขเด่น
ครับ เด่นเนาะ
เออ เลขเด่นผมเนี่ยส่วนมากมันบ่พลาดเลยครับ คันผู้ใดมี
โอ้
ติดมีสี่อะ เอามาติดใส่สี่ตัวนี้เลยครับ
เด่นสี่ตัวนี่มันบนล่างเลยบ่อาจารย์ เรื่องใด
แม่นครับ สมมติว่าเอฟซีหมอรวยได้ 5 มาติดจังซี่ก็ติดเป็น 51 56 50 จังซี่ 55 จังซี่นะ
เอาในนี่ได้เลยแม่นบ่ครับ
ในนี่ได้เลยเลขสี่ตัวนี่
ครับผม บ่หลุดมาอาจารย์ ส่วนใหญ่บ่ค่อยหลุดบ่
ว่าหันผมให้ 9 ให้ 3 ให้ 4 ให้ 8 เนาะ
ครับผม
เออ มันก็ออก 18 กับ 73
ครับ
มันสิเป็นแนวนั้น
ครับ
เบิ่งลงในเพจ ทั้งเบิ่งในช่องอื่นก็สามช่องพุ้นละ
เดี๋ยวครับ บ่เป็นหยังดอก อาจารย์คนที่ว่าสิคำนวณได้เพิ่นก็อยากโชว์ให้หลายๆ ช่องแหน่ โชว์ให้เอฟซีหลายๆ ทางแหน่นะครับ ธรรมดา
ผมเพราะว่าเห็นเอฟซีหมอรวยส่วนมากเพิ่นใจดีอะครับผม
โอ้ ครับ
เพราะว่าเห็นยูทูบของช่องแดงของหมอรวยมันเหมือนช่องครอบครัวครับผม
โอ้ ครับ เพราะว่ามันคือเฮาเป็นคนเว้ากระโปกกระเปก เว้าตลกแหน่ บ่ค่อยซีเรียส เขาเจ้าก็เลย ครับ
แม่เก๋แน่จังซี่แหม
เขาเจ้าเลยเบิ่งเฮาเป็นแบบสนุกสนาน บ่เครียด บ่ได้เป็นทางการนะ
แม่นครับ
บางช่องมันอาจจะเบิ่งคล้ายเป็นเครียดเป็นทางการหลาย เขาเจ้าก็เลยอาจจะบ่ค่อยได้ทำบุญบ่ได้นะ เฮามันฟังไปฟังมามันก็เลยเป็นม่วนเป็นคือครอบครัวไปเลยนะครับเนาะ
ความหมายมันก็คือว่า
เออ
เบิ่งทุกคนทุกอาจารย์เพิ่นให้ เฮามักตัวใด เฮาชอบตัวใด ตัวใดมันชนกัน เฮาก็เอาตัวนั้นเนาะ บ่แม่นเฮาสิเอาซุตัว
ครับผม แม่นๆ ครับ
มันก็มีเลขเด่นเข้า เข้าบ้าง บ่เข้าบ้าง มันก็เป็นธรรมชาติของ
ของตัวเลข
การลงทุนเนาะ
ครับผม
5 บาท 10 บาท บ่แม่นเฮาสิไปเล่นจนมัน
<laughs> โอ้ย บางคนก็ว่าอยู่ดอก เอ้า เรียกอาจารย์ให้หลายแต่ เอา เฮาก็เรียกเอาครับ บางทีมันก็บ่แม่นเฮาต้องซื้อทุกตัวเด้นะครับ
จั่งผมสังเกตเบิ่งเงินพระอาจารย์ น่าสิย้ายช่องมาให้หมอรวยหลายองค์เลยดิ
ครับ โอ้ หมอรวยก็เริ่มไคแน่ครับ คนเดียวนี่อาจารย์หลายๆ ท่านก็เมตตาหลายอยู่
โอ้ ผมก็เห็นเพิ่นลงช่องอื่นหลายอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าความใส่ใจหมอรวยสิใส่ใจกับ
ครับ
สุขนี่นะ
ก็ให้ทุกอาจารย์ครับ ตัวนี้ให้ ไม่อยากดีก็ตามไปเกี่ยวทุกอาจารย์หมดล่ะ
แม่น ผมก็เบิ่งแนวทางให้หมอรวยเพิ่นก็ใส่ใจอันคนมาลงแนวทางสู่คนเนาะ
ครับ แต่ว่าปัญหาช่วงนี้ยากจักหน่อย ช่วงนี้ยาก กันนำพ่อป่วยก็บางครั้งก็บ่ได้ตามให้ <laughs> มันวุ่นอยู่หน่อยต้อง
ทำงานนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายครับอาจารย์ ครับผม
ครับผม
ครับ ให้โชคให้หมานนำอาจารย์หยกเด้อนะครับ ในวันนี้ เพิ่นเป็นให้ทางเข้าครั้งแรก แล้วก็ครั้งแรกมักจะแหกหมานด้วยช่องหมอรวย <laughs> ครับ ให้โชคให้หมานครับ สวัสดีครับผม
ครับ